หมดนะครับภาพรวมของของอำเภอสะเมิงแล้วก็จุดนี้คือจะเป็น แหล่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับของตำบลตำบลบ่อแก้วจะเป็นแหล่งที่ใหญ่สุดในเรื่องของการปลูกสตรอเบอรี่ที่ว่าส่งสู่ ตลาดต่างๆนะครับของปลูกประมาณเดือน สิงหากันยาตุลาแต่มาเกินสิบห้าตุลาครับแล้วก็หลังจาก ที่เขาปลูก มีพ่อค้าคนกลางนะครับนะ พ่อค้ากลางก็คือเอาต่างๆนะครับสิบคนการท่วมแล้วก็ อย่างสมเด็จพระองค์ท่าน
ไอ้กัปตันแจ็คสเปโร่ สี่สิบค่ะอ๋อ อืม